ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ไทยว่ายังไงเมื่อทางปาร์คฮังซอลั่นปากแบบไม่เกรงใจคู่แข่งเลย โดยนี้ทางปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามออกมาตั้งเป้าในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ในศึกโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่โดยวางเป้าไว้ที่ 6 แต้มอย่างน้อยจากทั้งหมด 3 เกมที่เหลืออยู่เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียเป็นครั้งแรกพร้อมกับวางแผนในการสร้างความหวังให้กับทีมเวียดนามที่ลุ้นทุกรายการในปีนี้ โดยปาร์คฮังซอคนนี้นะผมกุนซือชาวเกาหลีใต้ทีมชาติเวียดนามรายนี้ที่เพิ่งจะพ้นช่วงกักตัวโควิด -19 หลังเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดในช่วงที่ผ่านมามีกำหนดนำทีมลงสนามกันอีกครั้งในศึกบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนเมื่อทาง AFC เลื่อนคิวให้ในเดือนมีนาคมนะฮะออกไปเกือบหมดเลยท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในหลายประเทศ ซึ่งกุนซือวัย 63 ปีรายนี้ชาวเกาหลีใต้นั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายของทีมเวียดนามจากเป้าหมายเดิมโดยเป้าหมายที่วางเอาไว้ก็คือ 6 แต้มจากทั้งหมด 3 นัดที่เหลือ เพื่อเข้ารอบคัดเลือกรอบ 3 12 ทีมสุดท้ายให้จงได้เป็นครั้งแรกในปี 2021 นะฮะซึ่งเวียดนามนั้นจะลงแข่งขันหลายรายการซึ่งเป็นความท้าทายครั้งใหญ่โดยกุนซือชาวเกาหลีใต้คนนี้ได้เผยมาว่าผลงานในอดีตที่ผ่านไปแล้วตอนนี้ต้องมองไปยังอนาคตอย่างเดียวเลย นี่จะเป็นปีที่โปรแกรมเวียดนามความยุ่งยากซับซ้อนเป็นอย่างมากดังนั้นเราต้องเฉลี่ยความแข็งแกร่งของทีมชุดคัดบอลโลกซีเกมและก็ AFC Suzuki Cup และก็ AFC U23 ปีรอบคัดเลือกให้ดีบางครั้งมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทำให้แฟนบอลพอใจได้ทั้งหมดแต่จะแบ่งทรัพยากรนักเตะและก็เวลาให้เท่ากันเพื่อให้ถึงเป้าหมายในทั้ง 4 รายการ โดยสถานการณ์ของฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G นั้นเวียดนามอันดับที่ 1 นะฮะก็ลงสนามไป 5 นัดมีทั้งหมด 11 แต้มมาเลเซียอันดับ 2 ลงสนามไป 5 นัดมีทั้งหมด 9 แต้มไทยอันดับ 3 ลงสนามไป 5 นัดมีทั้งหมด 8 แต้ม UAE อันดับ 4 ลงสนามไป 4 นัดมีทั้งหมด 6 แต้มและก็อินโดนีเซียนะฮะอันดับที่ 5 ลงสนามไป 5 นัดตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับเป็นว่างานนี้ทางปาร์คฮังซอลั่นเลยว่าจะเอาทุกแชมป์นะฮะของทุกรายการเลยในปีนี้งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชนาธิปมุ่งมั่นลงช่วยซัปโปโรทุกเกมในซีซั่นนี้ โดยความเคลื่อนไหวของสโมสรคอนซาเลซัปโปโรนะฮะต้นสังกัดของชนาธิปสงกสินดาวเตะทีมชาติไทยที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจการเข้าแคมป์เก็บตัวที่ทางคุมาโมโต้เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดชนาธิปคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นอย่างนิคานสปอร์ต .com มาว่าอยากมีส่วนร่วมในเกมกับทีมทุกทีมในซีซั่นนี้เป็นครั้งแรกหลังอยู่กับทีมเข้าสู่ซีซั่นที่ 5 แล้วโดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งผมอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมดังนั้นผมจะทำให้ดีที่สุดตลอดทั้งปีผมหวังว่าผมจะทำได้ดีในทุกๆเกมนะโดยในรุ่น 20 ปีรายนี้ได้กล่าวต่อไปว่าผมมีเวลา 90 นาทีในเกมฝึกซ้อมเมื่อวานนี้และผมไม่มีอาการปวดกล้ามเนื้อแล้วผมแทบจะปราศจากความวิตกกังวลผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเล่นแบบผ่อนคลายเลยนะ ทั้งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ผมชนาธิปสงกสินคนนี้ประสบปัญหาการบาดเจ็บที่ต้นขาขวาบ่อยครั้งจะต้องกลับมาที่ประเทศไทยก่อนจะปิดลีกเพื่อทำการรักษาให้หายขาดทำให้ได้โอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 18 เกมเท่านั้นซึ่งเป็นการลงเล่นน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2รองจากปี 2017 ที่ลงเล่นไปทั้งหมด 16 เกมขณะปี 2018 ชนาธิปคนนี้ผลงานโดดเด่นด้วยการยิงประตูไป 8 ประตูจากทั้งหมด 30 เกม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเจลีก 1 ในฤดูกาลใหม่นี้ของทางคอนซ่านั้นจะต้องเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของโยโกฮาม่า FC ในวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้จะเตะกันเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตรับหน้าที่เช่นเคยครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไปติดตามรับชมเจ้าเจคนนี้กันได้นะฮะในช่วงนับถอยหลังอีก 3 วันนี้เอง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บิ๊กฮั่นชี้สิงห์เชียงรายต้องมีสมาธิเชื่อมีลุ้นฉกแต้มจากทางบุรีรัมย์ได้อย่างแน่นอน โดยเงินทางบิ๊กฮั่นนิติติยภัยรัตน์นะฮะประธานบริหารกวางซงมหาภัยสิงห์เชียงรายเต็ด เผยถึงเกมที่ว่าจะต้องยกพลบุกไปดวลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เต็ดมาว่าต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่หนักแน่นอนเพราะทางบุรีรัมย์นั้นถือเป็นทีมที่อยู่ในฟอร์มที่ดีและกำลังมั่นใจสุดขีดฉะนั้นเราต้องพยายามมีสมาธิตลอดทั้งเกมในเกมที่ต้องเจอกับทางบุรีรัมย์ อย่างไรก็ตามผมมองว่าฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วโดยเฉพาะในเกมกับทางบุรีรัมย์อย่างเรามีสมาธิที่ดีผมเชื่อมาว่าสิงห์เชียงรายก็มีดีพอที่จะแบ่งแต้มจากทางบุรีรัมย์ได้อย่างแน่นอนบิ๊กฮั่นคนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้นะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2021 นี้ระหว่างบุรีรัมย์พบกับทางสิงห์เชียงรายจะฟาดแข่งกันในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่สนามช้างอารีนาจะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ขอถามบีจีกันก่อนก็แล้วกัน บอร์ดเขี้ยวสมุทรยอมรับอยากได้ทั้งทาเดลี่และก็โตติร่วมทีมถาวร โดยผู้บริหารเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ยอมรับมาว่าอยากได้ทาเดลี่และก็โตติเซ็นขาดจากทางบีจีปทุมแต่ต้องคุยกันก่อน โดยจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของทางบาลอสทาเดลี่กองหน้าชาวบราซิลวัย 30 ปีของทีมสมุทรปราการซิตี้ที่ซันโบประตูในลีกไปแล้วถึง 19 เม็ดนำโด่งเป็นดาวซันโบไทยลีกในซีซั่นนี้ อีกทั้งยังยิงแฮตทริกนะฮะไปแล้วถึง 3 ครั้งกันอีกด้วย ล่าสุดทางผู้บริหารของทางสมุทรปราการซิตี้ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อใหญ่อย่างโกประเทศไทยมาว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญาซื้อขาดทั้งบารอสฮาเดลี่และก็แดเนียลกราเซียโตติสองแข้งต่างชาติที่ยืมตัวมาจากชาวบีจีปทุมทีมคู่แข่งร่วมลีกแต่ต้องรอเจรจากันก่อนหลังจบซีซั่นว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ขณะที่ทาเดลี่เนี่ยก็เผยถึงอนาคตของตนเองมาว่ายังไม่คิดถึงเรื่องนั้นขอโฟกัสทำผลงานกับต้นสังกัดให้ดีก่อนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าทางผู้บริหารทั้งสองฝ่ายนั้นจะตกลงกันยังไงแต่ตอนนี้รู้สึกแฮปปี้เป็นอย่างมากมายกับผลงานของทีมและก็ของตนเองนั่นเอง สำหรับทานเดลี่ถือเป็นแข้งรายที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของศึกไทยลีกที่ยิงแฮตทริกได้ 2 เกมติดต่อกันต่อจากทางแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส เลอันโดอาซัมเซาแจ็คสันโคเอนโยเนลสันโบนิยาและก็เดนิสมูริโลนั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าผู้บริหารจะอนุมัติ say yes หรือ say no ไหมต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชโจไม่กังวลณัฐพงษ์โดนแบนเชื่อแข้งโคราชทดแทนกันได้ โดยที่ทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือของทางสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงสนามในเกมนัดต่อไปเปิดบ้านรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้หลังต้องมีการปรับเปลี่ยนเกมรับเมื่อทางณัฐพลสาริยาที่ติดโทษแบน โดยทีมสมุทรปราการซิตี้สำหรับผมปีนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองนะผมยกให้อิชิอินั้นเป็นโค้ชที่มีความสามารถและเก่งคนหนึ่งเลยที่มาช่วยยกระดับทีมและวงการฟุตบอลไทยซึ่งจะได้นำมาศึกษาช่วยพัฒนางานโค้ชและก็ทีมต่างๆได้ส่วนการต้อนรับการมาเยือนของทางสมุทรปราการซิตี้นั้นเราจะประมาทเขาไม่ได้หรอกนะขณะที่ผู้เล่นอย่างทาเดลี่ก็ฟอร์มกำลังดียิงไป2แฮตทริกติดต่อกัน ซึ่งเหล่านั้นต้องทำงานอย่างหนักเพิ่มมากขึ้นอีกนะ เราเองเกมนี้นักเตะไทยในแนวรับก็ต้องปรับอัตโนมัติเพราะณัฐพลสาริยาติดโทษแบนแต่ผมไม่ได้กังวลอะไรมากมายมองว่ามันเป็นโอกาสของนักเตะรายอื่นในทีมซึ่งผมนั้นพยายามเตรียมวิธีการเล่นที่จะต้องเจอสถานการณ์เช่นนี้เอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว โดยโค้ชโจนั้นยังได้กล่าวต่อไปว่าเราไม่ได้มองเพียงแค่เกมกับทางสมุทรปราการซิตี้แต่ต้องทำงานหนักหน่อยมองไปที่เกมต่อไปด้วยนะฮะที่ต้องเปิดบ้านรับมือกับทางบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหนึ่งเกมสำคัญและก็เป็นดาร์บี้แมตช์อีสานกันอีกด้วยทำให้เรานั้นจะต้องทำผลงาน2เกมนี้ให้ดีที่สุดในบ้านต้องมีแต้มให้จงได้ สำหรับทีมนครราชสีมามาสด้า FC ล่าสุดหลังอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนน มีทั้งหมด 30 แต้ม จะเปิดบ้านพบกับทางสมุทรปราการซิตี้ทีมอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน ในวันพรุ่งนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้ งานนี้สนุกอย่างแน่นอนศึกไทยลีก และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ